ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดแปดกับสอง ฟันแปด เจาะแปดสอง แปดห้า ห้าสอง ชุดสามตัว ห้าแปดสอง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดสามกับศูนย์ ฟันสาม เจาะสามศูนย์ สามสี่ สี่ศูนย์ ชุดสามตัว สี่สามศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดสามกับหนึ่ง ฟันสาม เจาะสามหนึ่ง สามแปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว แปดสามหนึ่ง แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด ฟันศูนย์ เจาะศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัว หนึ่งศูนย์เจ็ด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ